ไปในหมวดหมู่ของ sup เนี่ยมันจะน้อยหน่อย เพราะเอาตรงๆเกมนี้มันไม่ได้มีตำแหน่งที่แบบ support จ๋าขนาดนั้นอะมันยังไม่มีขนาดนั้นครับ
มันจะเป็น
แล้วบวกกับว่า
support ของ damage ได้นะครับบางที เพราะว่าก็ต้องเติม
ใช่แบบ
damage แต่ก็มีของช่วยเพื่อนติดตัวไว้บ้าง
ถ้ารู้สึกว่า damage มันขาดอะ ถ้ารู้สึกว่า damage มันขาดเราออกยิงมาก็ได้ครับ ไม่ต้องไปเล่น sup จ๋าเพราะว่าเกมนี้มันก็ไม่ได้มีตำแหน่งที่แบบตายตัวว่าคุณจะต้องเป็น sup หรือเป็นอะไรก็ดูตามสถานการณ์เกมครับว่าเราจะออกอะไรอะแต่เรายกตัวอย่างสำหรับใครที่เป็นจิตใจ support เราเลือกมาให้แล้ว ว่ายังไงคุณก็จะต้องออกครับผมอ่ะมาเริ่มกันที่อันแรกเลย Healing Light ครับ
Healing Light
เอาเลยครับ
ดีตั้งแต่ lane phase แล้วก็อัปเกรดได้ด้วย ดีตั้งแต่ lane phase แล้วหลังจบ lane phase แล้วเพื่อนเข้าไปบวกมา เราใช้ใส่เพื่อนเราใช้ใส่ตัวเอง อะไรอย่างนี้ได้หมดครับ ข้อดีหลักๆของมันก็คือ ตอนเรากดใช้เราจะได้เหมือนยาร้อยใน Dota 2 ครับ เราจะได้เลือดจำนวนหนึ่งแล้วก็sprint speed 2 เมตรต่อวิ ก็คือได้ใช้ได้ทั้งหนี ใช้ได้ทั้งตอนบวกเสร็จแล้ว แล้วเราจะย้ายเลนเดินกลับไปหานู่นไปนู่นไปนี่อะไรมันดีหมดเสมอครับแล้วก็ได้โบนัส health อีก 45%ซึ่งก็เอาไว้ยืนเลนเอาไว้ช่วยเพื่อนอะไรได้หมดครับ อันนี้ก็เป็นไอเทมค่อนข้างจะดีมากๆ แค่ไอพวก damage ก็ออกได้นะครับ อันนี้
ต้นเกม
ใช้ใส่ตัวเองนะ
ออกดี ก
ถ้าโดนกดเลย็หนักๆ
ถ้าเอางี้ Healing Light คือแทบจะทุกตัวออกได้ Healing Light กับ Extra Regen อันนี้ขอขยายความเรื่องคลิปนั้นก่อนเหมือนคลิปนั้นยังอธิบายไม่ชัด Healing Light คือถ้าสมมติเลือดเราเหลือประมาณ100แล้วเราไม่ต้องการที่จะกลับบ้านนะครับเราออกมาแล้วก็ฮิวตัวเองได้
ไอเทมของคนโลภ
แบบเราออกมาแล้วเรายืนเลนต่อได้แต่ส่วน Extra Regen เนี่ยถ้าเราโดนต่อเล็กต่อน้อยแบบเลือดสัก 400-500 มันไม่ได้ลงไปต่ำกว่านี้แบบ300 400 500อะออก Extra Regen มาจะคุ้มกว่าก็แล้วแต่สถานการณ์ไปครับแต่ของ support เนี่ยมันจะไปต่อได้เป็น Healing Nova ถูกไหมเพื่อน
ใช่ Healing Nova
มันจะเป็น Healing Nova ต่อได้ครับผม
Mechanism in Dota 2 ดีๆนี่เองก็คือจะมีเรากดใช้เราจะได้ฮิว260 หน่วย แต่ว่ายิ่งมีเพื่อนอยู่ในวงฮิวเยอะๆ จะได้ 20% ต่อคน ถ้าเรามีเพื่อน 5 คนเพิ่มเข้าไป แล้วก็ได้ฮิวเป็น 540 หน่วย อะไรประมาณนี้ ก็ค่อนข้างดีสำหรับไอเทม teamfight ต้นเกม
ดีมากแล้วก
กดปุ๊บ ต้นเกมเลือด 500 นี่ 500 นี่คือเยอะมากๆเลยนะครับ
ารที่เรามากรุ๊ปอะแล้วเรามี
มากๆเลย
heal อะ fight เราแม่งทรงพลังมาก คุณอย่าดูถูกไอเทม heal นะ ไม่ว่าคุณจะทำ
ก็
damage ขนาดไหนนะ
ดู
สมมติแบบเกม Deadlock ตอนนี้ที่พวกผมเล่นกันอยู่ตอนนี้คือมันจะเป็นลมแบบโป๊กโป๊กยังเข้าไม่สุด ถ้ามึงเข้ามากูหนี มึงหนีกูเข้าอะไรแบบเนี้ยนึกออกไหมแต่กลายเป็นว่าพอเราโป๊กๆกันอยู่อะแล้วเรามีไอเทม
แต่ถ้าคุณโลคุณก็ตายเลยอะไร จะโดนคอมเมนต์
heal ขึ้นมา fight มันพลิกเลยนะครับแบบตอนแรกที่เราจะต้องถอยหรือว่าแบบยังดึงหน้าเขาอยู่เงี้ยแล้วเลือดเรามากกว่าเขาอะเราสามารถได้ป้อมเขาได้ทันทีแล้วซึ่งป้อมเกมนี้ไม่ได้เก่งขนาดนั้นด้วยนะ ก็ไอเทม heal เป็นหนึ่งไอเทมที่ตอบโจทย์สำหรับสาย sup ครับไม่ว่าคุณจะเล่นแย่แค่ไหนคุณกด heal ให้มัน มันพร้อมที่จะไม่หนักคุณ <laughs> ไปกด Q ให้ตัวแบกครับชิวๆอ่ะไปกันต่อ ก็ทำไมถึงเป็น Decisive Rocket เพื่อน
ชิ้นต่อไป เป็น Decisive Rocket
ทำไม
มันเป็นเหมือน ถ้าใครรู้จัก Dota 2ก็มันจะมีขั้นอัปเกรดของ Magic Stick ผมจำชื่อมันไม่ได้ละอันนั้นนะมันกดใช้ใส่ตัวเองได้ กดใช้ใส่เพื่อนได้ วิธีการทำงานของมันก็คือ ถ้าอีกฝั่งใช้ ability ในรัศมีที่มันบอก เราจะได้หนึ่ง stack หนึ่ง stack เราจะได้ heal ฮีโร่ หนึ่ง stack เราจะได้ heal ต่อ heal นะครับ จะได้35 heal ซึ่ง เราสามารถกดใช้ใส่เพื่อนก็ได้ ให้เพื่อนบวกต่อ หรือกดใช้ใส่ตัวเองก็ได้ อันนี้นะอันนี้คือข้อดีของมันเลยนะ ในระยะ 50 เมตร ก็ Magic Stick เวอร์ชันกดใส่เพื่อนได้ครับ
แต่ก็
ผมจำไหม Holy Rocket Holy อะไรสักอย่างของ Dota 2 นะ ผมจำชื่อมันไม่ได้ ขออภัยด้วย
ราคามันแรงอยู่ ถ้าไม่ใช่ใจ support จริงๆก็อาจจะไม่ได้ดีทุกเกม แต่ถ้าเจอดูว่าเราเจอตัว spam skill หนักๆ เช่น
Holy Rocket
Lady Guide ตัวที่แบบเขาสแปมไปเยอะก็อาจจะดีได้ครับผมก็ลองดูตามสถานการณ์เกมนะครับ แล้วก็อ่ะ
Rescue Beam
Rescue Beam
Rescue Beam เป็นขั้นอัปเกรดของ Healing Light ไอเทมแบบคนไทยหัวใจ support ครับ อันนี้ เราสามารถดึงเพื่อนได้อาปัสลองซื้อมาแล้วดึง เพื่อนโชว์นะ
ซื้อมาปึ๊บ
If you're looking to
แล้วก็ฮิวเพื่อน
ดึงเพื่อน
survive, you came to the right place.
30%
อ่ะฮึบ
ก
นี่
ดชี้ซ้ายดึง
ฮึบ นี่
เอาไว้ save เพื่อนไอเทมนี้ มันจะมีอยู่สองกรณีก็คือเพื่อน
ไอเทม
save เรากับเพื่อน save มัน อันนี้
<laughs>
ซึ่งเกิดขึ้นค่อนข้างจะบ่อย
นึกถึงตัวละครหนึ่งเลย เจ๊บัว <laughs> นึกถึงเจ๊บัว คือถ้าดึงถูกจังหวะ
เจ๊บัวเลยครับวันนี้ Life Weaver
มันก็ save ชีวิตจริงๆนะแต่ถ้าดึงผิดก็คือเพื่อนอาจจะกดไม้ด่าพ่อได้นะแต่ระยะมันไกลอยู่นะเนี่ย
ไกลไกลไกล
ระยะมันค่อนข้างที่จะไกลครับดูดีอยู่ก็ดึงมาได้เลยเนี่ยครับ
ซึ่ง
ประมาณนี้
ส่วนใหญ่มันจะ save อีกฝั่ง อันนี้ผมจากประสบการณ์ส่วนตัวนะ เอาส่วนตัวนะ ผมเลื่อนเหลือแบบ70%เนี่ยมันดึงกลับปุ๊บ ผมก็งงอยู่
ก็ไม่แต่มันเป็นไอเทมที่ดีนะแต่ขึ้นอยู่กับคนใช้แล้วกันเหมือนเจ๊บัว <laughs> อ่ะไปกันต่อ DY Barrier เพื่อน
Divine Barrier ก็ เป็นไอเทมทั้งแก๊ง
If you need more protection, you know where to find me.
ทั้ง support กดใส่เพื่อนได้ครับ
ก็คือกดใส่เพื่อนได้เนี่ยเพื่อนเราจะได้เกาะ
เพื่อนได้เกาะเพื่อนได้โล่ โล่ Abaddon ที่ไม่ล้าง
เพื่อนเก่ง
debuff แค่นั้นเองเพื่อนเก่งขึ้น เพื่อนวิ่งเร็วขึ้น เพื่อนถึกขึ้น
นะครับแล้วกดใส่ตัวเองได้ด้วยนะ
ก็ตาม นั้นเลยครับ
กดใส่ตัวเองได้ด้วยนะครับ ไป
ก็อรรถประโยชน์
กันต่อ อ่ะไอ้พวกนี้
ไอเทม support
เราน่าจะอธิบายกันไปเยอะแล้วแต่ถามว่าทำไม support ถึงต้องออก
ชิ้นต่อไป
เพราะบางทีอันนี้พูดในฐานะแบบ carry แล้วกันขอพูดในฐานะ
Ah,
แบบที่ชอบเล่น
you have good luck completing the ritual.
ตัว damage บ่อยๆ
Here's your chance to, so long as you don't burn down my shop,
บางที ครับ ช่อง ที่มันจะออกของพวกเนี้ย
ตังค์ ไม่พอ
you're all good.
ต้องไปออกอย่างอื่น
มันไม่พอตังค์ไม่พอมันต้องไปออกอย่างอื่นก่อนเราต้องการ damage ก่อนนึกออกไหมแล้วซึ่ง บางเกมแล้วมันเป็นอย่างนั้นค่อนข้างที่จะบ่อยครับในเกมที่บัสเล่นอะไรเงี้ยเราไม่สามารถออกพวกแบบน็อกดาวน์หรือว่า Silent Gift ได้ทันท่วงทีเพราะเราต้องการ damage ตรงนี้ก่อนเราต้องการ core item ของเราก่อน ซึ่งถ้าเราเป็น support เราก็สามารถออกมาช่วยเพื่อนได้นะครับ ก็เป็นของใน teamfight ที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยอย่างน็อกดาวน์เราก็อธิบายไปแล้วว่ากดเนี่ยเข้าหัวได้ ซึ่งการจะออกอะไรพวกนี้แนะนำให้ดูว่าเราเจอตัวละครอะไรนะครับ เพราะอย่างบางทีน็อกดาวน์ก็เอาน็อกดาวน์ไปใส่ pocket มันก็คงจะไม่โดนมันนึกออกไหม
ดี
ก็ลองดูว่าท่านเจอตัวอะไรอยู่แล้วกัน ในเกมนั้นแล้วอะไรที่มันเป็นปัญหาครับ ถ้าเจอตัวพิวๆก็ Silent Gift ถ้าเจอตัว ulti teamfight โกงๆก็ไปน็อกดาวน์อะไรเงี้ยที่เราจะต้องขัด ulti เขาให้ได้ ส่วนถ้าเจอตัวแบบวินดิต้า
ถ้า ตัววิ่ง
ตัววิ่งหนักๆแบบอินเฟอร์นัสเนี่ยครับที่ผมกำลังลองอยู่ว่า Slowing Hex ใส่ก็ได้อ่ะแล้วเดี๋ยวอันนี้ต้องให้แวร์พูดแล้วเคิร์ด
วิ่งวิ่งอะไรอย่างเงี้ย โลเฮก ส่วนเคิร์ดก็ ชิ้นสุดท้ายครับ Hex Hex ดีๆนี่เอง
ดีๆนี่เอง
ก็เราก็น่าจะพูดไปแล้วนะว่าก่อนหน้านี้
พูดไปแล้วใช่
ก็อีกฝั่งใช้
ก็
item ไม่ได้ disarm แล้วก็ใช้ ability ไม่ได้
ใช่ครับ ก็หลักๆของ support มันประมาณนี้มัน
เอาไว้จับตาย ของ support อีกชิ้นหนึ่งที่ข้ามก็คือ Heroic Aura บาร์ข้ามไปชิ้นหนึ่ง
เอ้ยลืม
ตัว
Heroic Aura โทษที ไป
Heroic Aura ถามว่าทำไมถึงอยู่ในของ support ทั้งๆที่มันอยู่ในของเดินเกม support ควรถือ Heroic Aura หรือไม่ก็ตัวเปิดสองอย่างคุณต้อง ถ้าคุณกดที่6คุณต้องให้คนเลือกแล้วถ้าคุณอยากได้อะ support ตัวไหนที่เหมาะกับ Heroic Aura ไอวี่เพราะว่าไอวี่จะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากยิงถ้ามันไม่ได้ save เพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย ไอวี่ดีมากได้ทั้ง movement speed ให้ไอวี่ bullet lifesteal แล้วก็โบนัส อะไรพวกนี้ ก็ตามนั้นครับก็ให้ Heroic Aura แม็กกินนิสถ้าสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับถึงแม้ตัวละครมันจะไม่ค่อยดี
<laughs>
นะครับมันก็เป็น support ได้ ถ้าเล่นในจริงจังดีๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ผ่านครับก็จบ
ประมาณนี้ครับผม
นะครับของ support
จบครับของ sup
มีน้อยหน่อยแต่ว่าก็จะดี
คือจะอธิบายที่ว่าของ sup มันน้อยเพราะว่าเกมเนี่ยครับมันไม่ได้มีตำแหน่งที่ตายตัวเพราะบางที support อาจจะมาเล่นเป็น damage แทนก็ได้
เกมมันใหม่ด้วยครับ
มันเกมมันยังใหม่อยู่ด้วยแล้วบวกกับว่าของ support มันยังน้อยครับมันก็ พวกเราเนี่ยพยายามจะเอาของที่พวกเราเจอใน rank สูงๆอ่ะที่เขาออกกันบ่อยๆนะครับพยายามเอามาให้ทุกท่านได้ดูว่าเขาส่วนใหญ่ถ้าจะเป็น sup เนี่ยเขาออกอะไรอะไรแบบเนี้ย ซึ่งก็ประมาณนี้ครับเอ้ยของ support นี่ขอเพิ่มนิดนึงของ support ไปเราลืมอยู่2ชิ้น ของ sup ครับเราลืมไปได้ไงเนี่ยเราลืมไปพวก
อะไรอะ
<coughs> ฮิวเบนครับผม
ฮิวเบนนะ
support
ฮิวเบนไม่จำเป็นต้อง sup ถือก็ได้นะ
ไม่จำเป็นต้อง sup ถือก็ได้
มันจะเป็นคอถือ
แต่บางทีถ้าไอตัวคอมันไม่ออกอ่ะ
เพราะว่า sup ไม่ค่อยได้ทำอะไร
เราก็ต้อง ออกครับ ก็จะเป็นฮิวเบนหรือพวกตัดเลือดต่างๆเคิร์ดอะไรแบบนี้
ฮิวเบน
ก็
ฮิวเบนดีเค
ฮิวเบนดีเค
เราลืม
อะไรพวกนี้แบบที่มันไปตัดเลือดฝั่งตรงข้ามถ้าเราดูแล้วว่าเกมนี้ไม่มีตัดเลือดคือเอาจริงๆแล้วอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเป็น support ก็ได้แต่ก็แนะนำว่าถ้าออกได้ก็ออกครับช่วยๆกันดีกว่า อย่าไปเห็นแก่ตัวมากเพราะว่าบางทีก็บัสเล่นเห็นแก่ตัว บาง <laughs> ทีมันก็ลืมออกไปบ้างนะครับแต่ก็มีน้องมาช่วยออกแล้วนะครับ teamfight มันก็ดูดีขึ้น แต่มันไม่จำเป็นต้องเป็น sup นะแต่แนะนำว่าออกไว้ก็ดีถ้าเจอตัวละครอย่างเอแบมอย่างอินเฟอร์นัทที่มันดูดเลือดแรงๆหรืออะไรพวกนี้แบบอย่างชิปที่มันดูดเลือดแบบเล่นกับเลือดได้ดีๆก็ออกมาก็ดีครับผม อ่ะไปของแท้ง นี่ขอบาสเลยแวร์ในที่สุดก็ได้เวลาบัสพูดเยอะๆละ ของแท้งครับผม
อ่าเอาบาสบาสเต็มที่เลยครับ
ของแท้งของแก้ตัวละคร
จะเสริม
อันนี้คือ สำหรับบาสนะครับแล้วก็ได้ไปดูสตรีมเมอร์คนอื่นมาที่เขาเล่นกันเก่งๆเนี่ยคือการออกพวก Bullet Armor Spirit Armor เดี๋ยวอธิบายก่อน Bullet Armor เนี่ยก็ตามชื่อเลยครับผมได้ Bullet Resistance 20% บวก 6 Weapon Damage แล้วก็ Spirit Resistance 20% บวก Spirit Power ก็ถ้าเราเจอตัวเวทให้ออก Spirit Armor ถ้าเราเจอตัวยิงให้ออก Bullet Armor แล้วถามว่าไอ้ 1,250 เนี่ยออกตรงไหนคุ้มสุดออกช่วงประมาณ 10-15 นาที เพราะว่าเขายังจะไม่ได้มีของที่แบบ damage เวอร์ขนาดนั้นแล้วถ้าเราเป็นแท้งอย่างแบบเอบัมอย่างเงี้ยเราเลือกมาชิ้นหนึ่งครับชิ้นใดก็ได้ว่า damage อันไหนมันเยอะถ้า damage เวทเยอะออก
หมูเอแบม
Spirit Armor ถ้ากายเยอะออกกายออกแค่ชิ้นเดียวพอแล้วเราจะถึกขึ้นแบบ มหาศาลอะแล้วกว่าเขาจะยิงเราเข้าอะมันก็ล่อไปประมาณแบบ น่าจะเกือบอีก20นาทีอะที่แบบเขาจะเริ่มยิงเราเข้าครับก็แนะนำว่าถ้าต้นเกม rush อันไหนได้สักอันหนึ่งออกมาแล้วเราจะกลายเป็นแบบ boss map ทันทีเลย แต่เราก็ต้องมี damage ด้วยนะไม่ใช่แบบเราออกแต่ของแท้งอะไรเงี้ยก็ใน teamfight ทำอะไรไม่ได้นะครับผมก็เลือกเอาแล้วแต่สถานการณ์หรือว่าอยากโรคจิตเลย อยากโรคจิตแบบกูตบน้องๆมาแล้วเกมนี้กูชิวๆแล้วกูโรคจิตจัดออกแม่ง2อันเลย ก็ได้มันเป็นไอเทมที่ทำให้เราเล่นง่ายแล้วกัน2ชิ้นนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากถึกขึ้นอยากเล่นง่ายขึ้นแล้วมันอัปเกรดไปเป็น Improve Bullet Armor ได้ด้วยก็จาก 20% ก็เป็น 45% เห็นไหมครับแล้วก็บวก Weapon Damage ขึ้นมาอีก 4% จาก 6 เป็น 10 นะครับผมก็เหมือนกันเลย นะครับ มันอัปเกรดได้ก็เป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีแต่ต้นเกมแนะนำเลือกใช้แค่ชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะครับเราไม่ต้องการ2ชิ้นขนาดนั้นเพราะว่ามันโลภไปหน่อยเอาสล็อตไปทำอย่างอื่นอาจจะคุ้มกว่านะครับผมอ่ะมาแล้วก็ Debuff Reducer ครับ Debuff Reducer ก็ ตรงตามชื่อครับผมบวกเลือด 75 แล้วก็บวก6 Weapon Damage ซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้มันจิ๊บจอยมากแต่ถามว่าไอเทมชิ้นนี้บัตออกเกือบทุกเกมเลยนะบัตกับแวร์นี่แทบจะทุกเกมเลยครับ ก็คือได้ 30% Debuff Resist ก็ คิดง่ายๆครับผมคิดง่ายๆสมมติเราโดน ulti Pocket แล้วกันเราโดนไฟ Infernus โดนอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็น debuff แล้วมันลบเลือดเราเรื่อยๆแรงๆอย่างเงี้ย มันค่อนข้างที่จะแรงแล้วมันนานถูกไหมแล้วพอมันนานปุ๊บมันแรง แล้วเราแบบโอ้ยเจ็บเจ็บเหลือเกินเจ็บมาก เราออกไอเทมชิ้นนี้มาครับ1,250ก่อน เดี๋ยวมันอัปเกรดได้นะ มันจะอัปเกรดเป็น debuff remover ได้ ซึ่งสมมุติเราโดน1,000 damage เราอาจจะโดนแบบหายไป 30%เราอาจจะเหลือแค่แบบ 600 700 damage ซึ่ง มันช่วยค่อนข้างที่จะเยอะครับ ใน fight ก็ออกได้ออกครับ ไม่ว่าจะเป็นโดน stun โดน CC โดนอะไรทุกอย่างที่เป็น debuff แบบมันจะช่วยลดลงมา ค่อนข้างที่จะเยอะ นี่คือหนึ่งไอเทมที่แบบ บัสเลือกที่จะออกมากกว่า Spirit หรือว่า Bullet Armor นะ เพราะว่ามันเอาตัวรอดได้ดีกว่าครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมันไป ต่อได้ด้วยเป็น Debuff Remover นะครับผมก็เวลาเราโดนสถานะอะไรยกตัวอย่างอย่าง ulti Pocket ที่แบบน่ารำคาญมากๆ ตอนนี้เรากดอันเดียวอยู่เลยครับ ก็ Pocket ก็ไม่มี ulti ที่แบบน่าเกรงขามอีกต่อไป เพราะเวลาปกติเราโดน ulti Pocket เราก็แทบจะออกจาก fight กันเลย เราเล่นต่อยากมากนะกดอันนี้ก็คือเรา fight ต่อได้เลยครับ ก็ของดีครับของดี ส่วน Improve Bullet กับ Spirit Improve ขออภัย Improve Bullet Armor กับ Improve Spirit Armor เนี่ยอธิบายไปแล้วในหัวข้อเมื่อกี้นะครับ ก็late game ก็ค่อยออกครับ ต้นเกมเราเลือกมาชิ้นใดชิ้นหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกไปโรคจิตหน่อยก็ออกครับผม แล้วก็ Healbane ครับผม Healbane Healbane นี่เราหลักๆก็เราจะเน้น กับตัวละครที่ดูดเลือดเยอะๆทำ damage เวท
ทำ damage เวท ทำ damage เวท
แบบ
ไม่เราทำ damage เวทแล้วมันจะตัด
เราเจอ
heal อธิบายด้วย Healbane อ่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตัดไปก่อนตัดตัดตัดที่ตัดสำหรับ Healbane เข้าแบร์
Healbane เป็นหนึ่งในไอเทมที่ ค่อนข้างจะ มี Impact มากช่วงหลังจบ lane phase หรือช่วงกลางเกม คือมันจะตัด heal ไปเลย 40% แล้วก็ เวลาเราฆ่าได้เราได้เลือด 350 Healbane ก็เป็นหนึ่งในไอเทมโถม แล้วก็ไอเทมที่ค่อนข้างจะทำให้ fight ชนะขึ้น แล้วก็ มันทำให้อีกฝั่งเนี่ยตัด heal 40%กับตัวอย่างเช่นเอแบม ชิฟอินเฟอร์นัสอะไรพวกนี้ตัวที่มันชอบออกกับ Spirit lifesteal เล็กๆน้อยๆช่วงต้นเกม มันจะทำให้อีกฝั่งนี้เลือดแทบไม่ขึ้นเลย เลือดแทบไม่ขึ้นเลยครับ แต่ว่าวิธีใช้ของมันก็คือ คุณต้องทำ Spirit damage หรือ damage เวท ถึงจะติดสถานะไอ้ healing reduction ซึ่งบางตัวแต่ส่วนใหญ่มันก็มีอยู่แล้วแหละแต่บางตัวมันก็ทำยาก บางตัวก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้ แล้วก็บางตัวที่ ไม่หิวช่องเขียวก็ออกได้ครับ ค่อนข้างจะดีมาก Healbane ก็ประมาณนั้นครับผม
อ่ะไปกันต่อแล้วก็เอ้ย Healing Booster อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวรันบาสเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเล่นและ aggressive นิดนึง แล้วใช้เลือดเล่นบ่อยมาก แล้วนี่คือไอเทมที่ตอบโจทย์เลย บางทีเราไม่ต้องขึ้น Bullet กับ Spirit Armor ก็ได้ถ้าแบบเขาไม่ได้แรงขนาดนั้นอะเราเอา Healing Booster เนี่ย มาแบบมา combo กับแบบว่า Extra Regen หรืออะไรพวกนี้ต้นเกมมันก็บางทีมันก็เพียงพอนะ ถ้าเรา manage เลือดดีๆนะครับ ก็ตามชื่อนะครับผม Healing Booster อะไรทุกอย่างที่เป็น Healing เป็น Effect Heal บวก 25%นะครับผม ก็ จุดจวดเลยนะ จุดจวดแบบจวดมาก
แล้วก็ แล้วก็มันมีข้อดีข้อหนึ่งก็คือ resistant to healing reduction 15% 15%มองน้อยนะครับ ก็คือต้านตัด heal 15%แต่มันค่อนข้างช่วยแบบ ทำให้มันกลับมาเล่นได้แทบจะปกติเลยครับ ไอตัวต้าน heal 15%นะค่อนข้างจะมี impact เพราะว่านอกจากต้าน heal มันยังได้ boost heal 25%หักลบกันแล้วมันก็โดนตัด heal ไม่ค่อยเยอะจาก heal Bane จาก PK แต่ถ้าโดนทั้งสองอย่างนี่อันนี้น่าจะหนักอยู่ น่าจะไม่ค่อยขึ้น แต่ค่อนข้างจะช่วยนะครับ ถ้าโดนตัด heal ไอตัว healing booster
ก็ในเมื่อเขามีตัดฮิวเราก็มี boost heal เหมือนกันครับ <laughs> ก็เหมาะสำหรับใส่แท้งนะใส่กล้ามเนื้อก็ดีครับผมดีดี ดีมาก แล้วก็ item ต่อไปครับแวร์
แต่การเนื้อที่ฮิวได้แล้วกัน
item ต่อไปครับ
Reactive
ที่บาเลีย
Barrier
พูดเลยครับผม
Reactive Barrier ข้อดีของมันหลักๆก็คือเวลาเราโดน stun เราได้เลือดเลยครับ เลือดกระสุน 400 เลือดเวท 200 ตามนั้นเลยครับ แล้วก็ได้ ไอกระสุนอีก 15% อะไร regen ของเป็นหนึ่งในของต้นเกมที่ดีมาก แล้วก็เก่งมาก สำหรับตัวเปาะๆแล้วก็ถ้าอีกฝั่งมีตัวจับเยอะๆ ตัวไล่ฆ่าเราเยอะๆ แล้วก็บางกรณีเราสามารถอยู่ในเลนแล้วเรารวยมากๆ แต่อีกฝั่ง ถ้าอีกฝั่งเวลเยอะ แล้วเงินพอๆกับเรา เราออกมามันค่อนข้างจะเก่งมาก ถ้าอีกฝั่งเป็นตัวจับ ตัวล็อกดาวน์แล้วเราโดนทีเดียว combo ตายอะไรเงี้ยจะทำให้เราไม่ตาย ค่อนข้างจะรับประกันว่าเราไม่ตาย เพราะว่าเราได้เลือดเพิ่มเยอะมาก เลือดที่เป็น shield นะครับ อันนี้ค่อนข้างจะเป็นหนึ่งในไอเทมที่เป็น best choice ถ้าอีกฝั่งมีพวก CC เยอะ โอเคครับ
ต่อกันที่ฟอร์ติจูดครับเพื่อน
Fortitude ก็ได้ max เลือดเยอะมากครับ อันนี้เอาง่ายๆ แล้วก็ มันจะเหมาะสำหรับ ตัวที่ ไม่ได้เข้าไปคุกวงใน ถามว่าทำไมมันถึงอยู่ บนหมู่ของแท้ง เราได้เลือด 4% ของ Max Health Regen ถ้าเราไม่รับ damage เลยใน 11 วิก็อารมณ์แบบ hard เก่าของทาง Dota 2 แล้วก็ได้ Weapon Damage กับ Movement Speed มันเป็นออกของออกแนวโลภๆนิดนึง อันนี้ ก็ได้เลือดเยอะครับ มันอยู่ในหมู่ของแท้งเหมือนกัน base เลือดมันค่อนข้างจะเยอะมาก 275สำหรับเงิน 3,000 ตอนต้นเกม โอเคครับ
โอเคครับของต่อเลย Metal Skin
Metal Skin เป็นของแก้หลายๆตัว
ออกแก้ตัวเดียว <laughs> เอ้ย
หลายๆตัวเลยแหละ
หลายๆตัวก็จริงแต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วที่จะออกกันมานะ
จริงๆ แต่ว่าเป็น
ก็คือจะเจอ เฮด ลัม
Haste Ulti
เฮดลัมแต่ถามว่ามันแก้ตัวอื่นได้ไหมมันก็แก้ได้ แต่ส่วนใหญ่ที่แบบคนเขาจะออกชิ้นนี้กันมาไวนะ อันนี้พูดถึงออกไวก็คือจะเจอเฮด ulti ครับแล้วจะสู้ไม่ค่อยได้แบบหลายๆคนน่าจะเคยเจอแบบพี่เฮดเกมนำมันกด ulti ทีเดียวผมไม่ไหวเลย ลองกดอันนี้มาดูครับก็อาจจะสู้ได้ง่ายขึ้น
กด Metal Skin แล้วก็วิ่งออกวงมันครับ
แล้วก็วิ่งออกเลย
อันนี้แนะนำเลย
ใช่กดปุ๊บวิ่งหนีเลยครับ
แบบไม่ต้องสน เพราะว่าเราหยุดไม่ได้อยู่แล้วถ้า
ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
late game
ใช่ครับ ก็เอ้ยแต่อย่าลืมมัน ไม่โดน melee attack ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่โดน bullet ด้วย ไม่ได้ดีแค่กับ haste นะ แต่แค่กับ haste คือมัน impact สุดแล้วกัน ก็เอาไว้แก้พวก
กับพวกตัวต่อยๆก็ดี
สายตัวต่อยแบบอะไรแบบเนี้ยก็ลองดูได้ครับ ลองดูลองดู อ่ะ ไปกันต่อครับผม Inhibitor ทำไม 6,300 Inhibitor เพื่อนทำไม
Inhibitor เพราะว่า บางตัวละคร
อ่ะฮะ
ที่ ในตอน late game นะครับ อันนี้ไม่ได้ดีทุกตัวเช่นเคย เวลาเราทำ damage เราจะลบ movement slow เขา 25%แล้วก็ damage penalty 35% 35%ของ
อืม
late game นี่ถือว่าเยอะมาก สมมติเขาทำมา 3,000 damage หายไปเลย 35%
อืม
3,000 damage ของ 35%นี่ ประมาณแบบ ตกเป็นพันกว่าเลยนะครับ ก็ 1,050 damage ก็คือถ้าเขาทำมา 3,000 damage เขาทำแค่ที่ damage ที่ออกมาก็คือ 1,950 เขาหายไป1,000 damage ถือว่าเยอะมากๆ แล้วก็ข้อดีของมันก็คือได้ weapon damage 25%แล้วก็ bonus health 175
ก็คือโคตรพ่อโคตรแม่ถึกอ่ะ
ก็เป็น item ที่ตัด damage อีกฝั่งหนึ่งประมาณนั้น อารมณ์ถ้าใน Dota 2 ก็อารมณ์ ออร่าของเวนฟูเวลาเราฆ่ามันแล้วกัน ออร่า Underlord ประมาณนั้น
อ่ะโอเค
ออร่า skill 3 Underlord
ไปกันต่อที่โคลอสซัสเอ้ยอันนี้ชอบอันนี้ชอบ
Colossus
อันนี้สนุกมากเลย ไอเทมนี้
เป็น item ธานอสเป็น item สักน่าจะเป็น item ที่บวกเลือดเยอะที่สุดแล้วมั้งครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ600เพราะว่ามันเยอะมาก600แล้วก็มี melee damage 20% weapon damage 20% บวกทุกอย่าง แล้วก็ดีทุกอย่าง แล้วเวลามันจะกดใช้ได้ เวลาเรากดใช้ อีกฝั่งจะ movement speed จะลดลง 35% dash speed movement speed ทุกอย่าง แล้วก็โมเดลเราจะใหญ่ขึ้น 20%ก็ ไททันนะแต่ก็มันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นหรอก
ไททัน
แต่ว่า
ก็ใหญ่
สองข้อดีหลักๆก็คือ 40% bullet resistance กับ spirit resistance ถามว่า 40% เยอะแค่ไหน
เอาไปครับ
ชี้ที่ improve bullet armor กับ spirit armor อันนี้คือถาวรนะ อันนี้ข้อดีของมันคืออยู่ถาวรของสองอันนี้ แต่ว่ามัน 4,250 แต่อันนี้ 6,300 6,300 อยู่ตลอดอยู่แบบ อยู่แค่7วิ แต่ใน fight 7วิเข้าแล้วออก ถือว่าเยอะมาก นานมาก7วิ ค่อนข้างดีครับสำหรับเกมนำๆแบบ อีกฝั่งทำอะไรเราไม่ได้แล้ว อีกฝั่งเราไม่ตายอยู่แล้ว เราอยากได้ damage แต่เราก็อยากถึกด้วย อันนี้เป็นหนึ่งใน item ที่ตอบโจทย์และไร้ค่าด้วย
โหดมาก ก็เดี๋ยวกดให้ดูครับ มันจะเป็นแบบนี้ บึ้มใช่ปะ <laughs> มันจะตัวใหญ่ขึ้นมาครับผมตัวใหญ่ขึ้นมา
ต่อยแรงยิงแรง ได้เลือดเยอะ
เห็นไหมตอนนี้กดเท่านี้ฮึบ กดมาได้เลือดได้ทุกอย่างครับก็สำหรับทีมนำๆถ้าใครอยากตบน้องๆเนี่ยออกมาเลยครับชิวๆยังไงครับน้องๆก็ฆ่าไม่ตายกันอยู่ละ
กดแล้วถึกขึ้น ไอเทม
ไปกันต่อครับผม
Unstoppable
Unstoppable ก็
BKB ครับ แต่แค่ไม่กันเวท
Immune Stun Silence Sleep Root แล้วก็
เอาง่ายๆ
Disarm ครับผม ก็ BKB เลย
เหมือน BKB Dota 2 ตอนนี้เลยครับ
BKB เลยอันนี้ไม่มีอะไรมากกว่านี้ก็ late game ครับถ้าใครที่รู้ว่าโดน skill เยอะๆโดนขัด ulti แบบยกตัวอย่างอย่างเฮด
โดนใช้นู่นใช้นี่ใช้อะไรเต็มไปหมด โดนใส่ ulti โดน stun โดนจับ
ครับ
แต่ว่าเราจะใช้ไม่ได้ถ้าเราโดน sleep โดน stun โดนจับของโมอะไรประมาณนี้เราจะใช้ไม่ได้
ก็คือต้องกดก่อนนั่นแหละว่าง่ายๆ
ใช่เราต้องกดก่อนอีกฝั่งจะกดของใส่เราไม่ได้
ถ้ากดก่อนก็คือ immune
แต่ก็ต้องระวังไว้นะครับ เพราะว่าอีกฝั่งกดใส่เราไม่ได้ แต่ถ้าหมดปุ๊บเขากดใส่เราได้เลย อันนี้คือข้อควรระวัง
ก็ง่ายๆครับกด ulti เฮดกดอันนี้ก่อนแล้วก็กดเข้าไปลำชิวๆ ไม่มีใครทำอะไรได้แล้วนะครับผม แล้วก็โซลีเบิร์ดครับผม
โซดีเบิร์ด
ก่อเกิด RV ครับ
ไอเทมที่ไม่คุ้มเงินเลยครับ แต่ว่า
เฮ้ยแต่มันดีกับบางตัวนะ
ก็เป็นดีบางตัวที่ต้องการ cooldown ได้ weapon damage ได้ spirit power ได้ทุกอย่าง แต่ เป็นไอเทมที่ไม่ค่อยคุ้มเงินเท่าไหร่ เพราะว่าหลังจากเราเกิดมาแน่นอนครับ เราคนเดียวแน่นอน ภาพเดิมซ้ำๆถ้าเราไม่ได้เล่นตี6อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราก็โดนลุมกระทืบตายอยู่ดี
โซดีเบิร์ด
ถามว่าตัวไหนเหมาะเพื่อนแนะนำสักตัวหนึ่งตัวไหนเหมาะที่แบบออกจากตัวรีเบิร์ด
Pocket
Pocket
Pocket แล้วก็ Soul Reaver จะดีอย่างหนึ่งก็คือเราโดน Black Hole Black Hole เดียวไม่ตาย
ใช่
Black Hole 2เราตาย Soul Reaver จะดีมาก เพราะว่ามันข้อดีหลักๆของมันก็คือ weapon damage กับ cooldown reduction spirit power นี่มันให้ไม่เยอะมาก แต่เป็นแค่ของแถม weapon damage 20%นี่ถือว่าเยอะ ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลย
ก็ขออธิบายงี้แล้วกันอธิบายเพิ่มเติมกับแวร์หน่อยที่แวร์พูดเรื่อง Black Hole ตะกี้หรือว่ายกตัวอย่างอย่างมูแอนครูมูแอนคริวที่แบบว่าเขาจับเราเขามี ulti ใหญ่แค่แบบ ulti เดียวที่เขายังไม่มี refresher นะครับสมมติแบบเขา Black Hole เราคนเดียวหรือว่าเขาจับเราคนเดียวทั้งเกมอะไรเงี้ยเราออกมาได้พอเราตายเสร็จปุ๊บ ulti เขาหมดแล้วเราสวนเขาได้อะไรแบบเนี้ยมันจะเหมาะกับในสถานการณ์นั้นมากกว่า ซึ่งก็หาสถานการณ์นั้นค่อนข้างที่จะยากครับผมบางทีเราโดน Black Hole คนเดียวแล้วแบบเขาไปเอาเพื่อนเราต่อเงี้ยมันก็ยังยากอยู่ดีแต่ก็แนะนำเป็น Pocket ออกนะตัวอื่นออกจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะครับก็
เขา pocket ได้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับอันนี้ได้ทั้ง cooldown ที่มันต้องการ
ดาว weapon damage
เกิดใหม่ เพราะว่ามันจับยากอยู่แล้ว โอเคครับ
แล้วก็ speed power ครับอ่ะไปต่อเลยครับผม
ต่อไป
Reach
Leash
Reach ครับผม
ก็
ตรงตัวเลยไหม Reach ตรงชื่อเลย
ออลาวครับได้ทั้งดูดเลือดเวท ดูดเลือดกระสุน ดูดเลือดกาย ดูดได้ทุกอย่าง weapon damage spirit power bonus health บางมันไม่ได้ดีสำหรับทุกตัว แต่บางตัวถ้ามีมันจะไม่ตาย อย่างชิป Pocket ก็ออกได้ เอแบม อะไรอย่างนี้ ถ้าเอามา combo กับไอ้โบนัสใน Healing Booster ลองซื้อ Healing Booster ซื้อมาแล้วก็ซื้อ Healing Booster Healing Booster อยู่ข้างล่าง
Healing Booster อยู่ไหนนะ Healing Booster
อยู่ขวาสุดอัน บน นั่นน่ะ แล้วชี้ที่ Leech ให้ดูเลย เห็นปะ 44% เพราะว่ามัน boost มาจาก Healing Booster 44% ซึ่งค่อนข้างจะเยอะนะครับ 10% ที่เกือบ 10% ที่มันบวกมา ซึ่ง Life Steal ของเกมนี้มันไม่รวมกับซอสอื่น ถ้าเรามี Life Steal จากซอสอื่นด้วย เรายิงเข้าไป มันจะคิดของ Leech แล้วก็ Bullet Life Steal แล้วก็พวก Life Steal จากซอสอื่นๆ มันจะบวกทับกัน แต่ว่ามันจะไม่ได้เอาตัวเลขมารวมกัน แล้วก็ คิดทีเดียว อันนี้คือวิธีการทำของ Leech ในเกมนี้ ก็เป็นไอเทมที่ ดี ถ้าเราต้องการดูดเลือดจริงๆ บางตัว ครับต่อไป
ไปกันต่อครับผม Ethereal Ship
ไอเทม
นี่
หนึ่งในไอเทมที่ค่อนข้างจะกองเลย
ดีมากก็คืออธิบายสำหรับสาย LL ก็ตัวทอง LL ครับผม
เราจะทำอะไรไม่ได้
ทอง LL
เราจะยืนนิ่ง แต่ว่ากดยกเลิกตอนไหนก็ได้ที่เราต้องการ
ใช่นิ่งๆนะครับผม
แต่ว่าเขาก็จะทำอะไรเราไม่ได้เลยเหมือนกัน
ก็ดู
แถมถ้าเรากดใช้ไปแล้ว เรา reload กระสุนเลย แล้วก็ได้โบนัส Spirit Power 14 เป็นเวลา 3.5 วิ
ก็เป็นไอเทมที่เอาตัวรอดแบบจากคนที่พยายามจะมาล้วง
เอาไว้ยื้อเอาไว้ยื้อแล้วกัน ไอเทมค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยสำหรับบางตาที่เราโดนโฟกัสหนักๆโดนใช้ของใส่เยอะๆเรากดชิงใส่อันนี้กดอันนี้ใส่ก่อนปุ๊บเรารอดอะไรแบบนี้เพื่อนมาช่วยทัน
ดูดีครับ ก็ดูไว้ครับว่าตาไหนแล้วโดนโฟกัสได้เยอะก็ออกมาครับดีเสมออันนี้ อ่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งเพื่อน ของแท้ง DY Kevlar นี่อธิบายไปแล้วนะ
ดีวายเคปล่าเคย อธิบายไปแล้ว
มันอยู่ในหมวดหมู่ของแท้งเพราะว่า
ได้โล่
เรากด
จากนั้น 700 700
ulti เนี่ยเรากด ulti ปุ๊บได้โล่เลยครับ700 700ก็ถึกครับผม
ได้ cooldown ได้ทุกอย่างที่ต้องการ แต่ lifesteal ก็อยู่ในเกณฑ์ของแทงเพราะว่ายิ่งเราดูดเลือดเยอะเราก็ยิ่งรับ
มาก
damage ได้มากขึ้น เพราะว่าเลือดเราเด้งขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาก็ต้องทำ damage เพิ่มขึ้น ตะกะง่ายๆก็น่าจะเสร็จสิ้นทั้งหมดแล้วครับ
ก็ ครบแล้วเนาะ ครบแล้วโอ้โห
ไอเทมที่แบบ ค่อนข้างจะดี
<laughs> อันนี้เราทำเป็น
ก็กินเวลาหลายชั่วโมงอยู่
ชั่วโมงครึ่ง ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงไปเป็นแบบแยก part หรือว่าลงทีเดียวนะอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันเดี๋ยวขออีกทีนึงแล้วกันแต่หลักๆนะครับที่บาร์กาแวร์มาทำให้วันนี้ก็คือของ core damage นะผมของ core damage แล้วก็ core เดินเกมแบบเป็นพวกไอเทม core นะแบบของแต่ละ แต่ละ situation ว่าเราอยากจะไปเดินเกม เราอยากจะเป็นตัว damage ยิง damage เวทหรือว่าจะเป็นแท้งนะครับผมหลักๆ คือเราจะไม่ได้อธิบายทั้งหมดนะเพราะว่าถ้าอธิบายทั้งหมดมันนานจริงๆ เราจะเอาเฉพาะที่เราเห็นบ่อยๆ แล้วมันจำเป็นมันเกิดประโยชน์ต่อทุกท่านที่เวลาทุกท่านดูแล้วทุกท่านตัดสินใจซื้อเนี่ยมันจะเก่งขึ้นทันตาเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณแวร์ด้วยเพื่อนขอบคุณมากวันนี้ โอ้โห อยู่กันนานเลย
ครับ
ขอบคุณครับผม